สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2563 ยังคงมีอีกหลายประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างหมอปลา นายจีรพันธ์เพชรขาว กับลุงพล นายชัยพลวิภา หลังมีปัญหาแตกคอกัน ไม่ว่าจะเรื่องของก่อนหน้านี้ ที่ทั้งคู่ยังคงอยู่ด้วยกัน หมอปลาก็เคยให้พญาครุฑกับลุงไป แต่พอมีปัญหากัน ลุงพลกลับเปลี่ยนมานับถือ บูชาพญานาค ซึ่งเป็นคู่อริกับพญาครุฑ หมอปลาก็เลยเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า ตอนแรกที่ตัดสินใจให้พญาครุฑกับลุงพลไป เพราะอยากให้ใช้เป็นเครื่องป้องกันตัวเอง เนื่องจากพญาครุฑคือตราแผ่นดิน จะเห็นได้ว่าบนธนบัตรหรือเอกสารทางราชการ จะต้องมีตาพญาครุฑอยู่ ดังนั้นพญาครุฑจะเป็นสิ่งที่สามารถคุ้มครองให้ลุงพลพ้นจากภัยต่างๆ ที่พบเจออยู่ในขณะนั้น ซึ่งจากที่ตนสังเกต ลุงพลก็นำพญาครุฑไปไว้ที่หน้ารถ และไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็พาไปด้วยตลอด แต่เมื่อมาทราบภายหลังว่าตอนนี้ ลุงพลหันมานับถือบูชาพญานาค ซึ่งตามตำนานความเชื่อ ก็รู้กันดีว่า ถึงแม้พญาครุฑกับพญานาคจะเป็นพี่น้องกัน แต่ก็ไม่ถูกกัน จนถึงขั้นสู้รบกันมาโดยตลอด จนผลสุดท้ายตามตำนานที่ตนศึกษามาจะพบว่าพญานาคก็ต้องพ่ายแพ้พญาครุฑนั่นเอง หมอปลาบอกว่าตนจะมองตามตำนานไม่ได้คิดไปถึงความหมายแฝงอะไร เพราะไม่ว่าลุงพลจะนับถือบูชาอะไร ก็เป็นความศรัทธาของแต่ละคน ไม่แปลกที่ลุงพลจะนับถือพญานาค เพราะในทางภาคอีสาน คนส่วนใหญ่จะมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค คาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับการแตกคอกัน จึงทำให้ลุงพลเปลี่ยนเครื่องบูชา ส่วนตัวแล้วอยากให้โฟกัสที่การกระทำมากกว่าความเชื่ออะไรพวกนี้ ส่วนกับประเด็นที่ลุงพลออกมาบอกว่าอยากให้ยูทูบเบอร์ที่ตามติดชีวิตลบคลิปออกแล้วพร้อมกับแสดงพฤติกรรมฉุนเฉียวเตะข้าวของนั้นหมอปลาในฐานะคนที่เคยสนิท และคนคอยช่วยเหลือกันมาโดยตลอดก็บอกว่า ลุงพลน่าจะเครียด เนื่องจากตอนนี้ออกมารับงานเองและงานก็เยอะมาก จึงพยายามระบายความเครียดออกมาซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีระบายไม่เหมือนกัน ส่วนโอกาสที่จะโทรไปพูดคุยยังไม่อยากไปรบกวนความมุ่งมั่นในการสร้างพญานาคที่ลุงพลกำลังตั้งใจทำอยู่ และตนก็คงไม่เข้าไปก้าวร่วงหรือร่วมด้วยช่วยสร้างเช่นกัน เนื่องจากปกติแล้วตนก็ไม่ได้ชอบเรื่องวัตถุแบบนี้อยู่แล้วแต่ถ้าจะให้เข้าไปทุบ น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่า นอกจากนี้ก็ยังมีอีกกระแสที่หลายคนพูดกันว่าให้ลุงพลออกห่างจากหมอปลาเพราะ หมอปลาเตรียมจะทำของใส่ลุงนั้น ตนพอจะได้ยินเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้ว และรู้ว่าคนที่พูดคือใคร แต่ก็ไม่ได้โกรธ จึงอยากจะบอกว่าหากใครที่ติดตามตนก็จะรู้ดีว่าตนไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์และบนโลกนี้ไม่มีเรื่องของการทำของใส่กันแน่นอน อยากให้หันมาศึกษาหลักธรรมศาสนาน่าจะดีกว่าก็อยากฝากเตือนลุงพล ให้ระวังเรื่องของคนที่ไม่จริงใจ หวังผลประโยชน์ ซึ่งจะเข้ามายุแยงตะแคงรั่ว อาจส่งผลให้ชีวิตลุงพล พังเพราะเหตุนี้ได้ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดใจว่า วันนี้มีเรื่องให้โมโหนิดหน่อยจึงเตะกล่องกลางบ้านเป็นเรื่องจริงแต่ตนไม่ได้ห้ามยูทูบเบอร์แชร์คลิปส่วนเรื่องที่หมอปลาเตือนให้ระวังคนใกล้ตัวจะทำชีวิตพัง ตนคิดว่าเรื่องนี้อยู่ที่เวลาว่าคนใกล้ตัวคนนั้นคือใคร และเรื่องความเชื่อพญานาคที่บอกว่าตนเป็นลูกหลานพญานาค เท่าที่สัมผัสหลังจากที่ชีวิตเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทำให้ตนคิดตามว่าทำไมชีวิตถึงเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราเกิดเป็นอะไร จึงต้องมาเหมือนเป็นบริวารพญานาคสำหรับพญาครุฑที่หมอปลาเคยให้ไว้ ครุฑเป็นตาแผ่นดิน ตนก็ไม่รู้ว่าครุฑกับพญานาคอยู่ด้วยกันได้หรือไม่ได้ แต่ตามความเชื่อแล้ว อยู่ด้วยกันได้อยู่แล้ว ส่วนครุฑที่หมอปลาให้ ตนเอาออกจากรถแล้ว และนำไปเก็บบูชาไว้ในบ้าน หรืออาจจะนำไปให้ญาติญาติบูชา เนื่องจากตนมีพระเครื่องเยอะแล้ว เรื่องที่หมอปลาโพสต์อยู่แบบพอเพียงแต่ไม่เพียงพอ ยืนยันว่าตนยังอยู่ที่นี่อยู่แบบสบายๆ ที่บางส่วนแบ่งให้เป็นที่สาธารณะ สร้างปู่พญานาค คนมากราบไหว้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตนก็ยังปลูกทุกอย่างที่กินได้ เพียงแต่พื้นที่น้อยลงเท่านั้นเอง ทุกวันนี้ยังกินน้ำพริก ผักต้ม ข้าวเหนียว กระติบเดิม กินไข่เจียวเหมือนเดิม ไม่ได้ไปกินหูฉลาม ส่วนเรื่องที่มีเสียงวิจารณ์ว่า จากคนที่เคยยกมือไหว้ กลับไหว้ไม่เป็น จากคนยิ้มแย้มทักทาย กลายเป็นเสือยิ้มยาก ประเด็นนี้อยากบอกว่า ตนยกมือไหว้ตลอด วันหนึ่งไหว้ไม่ต่ำกว่า 200 ครั้ง บางครั้งก็ไหว้ไม่ทันบ้าง หันไม่ทันบ้าง แต่ยังเป็นลุงพลคนเดิม พูดเก่งมากขึ้น พูดมีเหตุและผลมากขึ้น และยังกินปลาร้าสับไข่เจียวเหมือนเดิมนะครับ จากใจลุงพล แล้วก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า พระผมเยอะแล้วอาจส่งต่อให้ญาติ นั่นก็คือพญาครุฑสร้างความเชื่อมั่น ให้คุณติดตัวไปสาบาน ในวันที่คุณจิตตก เกือบเป็นบ้า ขนมจีนที่เต็มไปด้วยกำลังใจ และคุณได้รับจากคนที่ฉุด คุณมาจากเหว มันไม่มีค่าทางจิตใจเลยเหรอ คุณไม่ต้องพูดถึงก็ได้เพื่อรักษาน้ำใจกัน พูดออกสื่อเพื่อตอกย้ำว่าสิ่งนั้นไม่มีค่าสำหรับคุณพ่อคนดัง ถ้าใครพูดว่า คุณลืมตัวเหมือนวัวลืมตีน อย่าโกรธ แต่ในเรื่องคดี เรามั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำแน่ๆ แต่นิสัยแย่ๆ ขอเลิกติดตามทุกช่องทาง กูตามคดีเด้อ บ่แม่นตามมึง อย่าเข้าใจผิด ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่ามันไม่สำนึกหรอก คนว่าคนด่าก็แค้นเคืองก็โกรธเขา ผมยังเหมือนเดิมทุย กูอยากให้มันเหมือนเดิมตามปากมันจริงๆ เหมือนเดิมตอนที่หน้าหมาหมาตอนแรก ที่หมอปลายังไม่มาช่วยอ่ะ ครุฑถ้าจำไม่ผิดนะ ชาติหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเกิดเป็นพญาครุฑนะ ไม่ทราบว่าจริงไหมคะ ถึงว่าไง ถึงไม่อยากให้คดีจบ ทีนี้เข้าใจยัง ทำไมไม่ให้ความร่วมมือเรื่องคดี เหมือนครุฑจะหมดความสำคัญไปแล้ว เชก เช่นเดียวกันกับคนที่ให้ อาจหมดความสำคัญด้วยเช่นกัน ปลอหมอปลาเคยเตือนเคยบอกแล้วจำไม่ได้เหรอ ถ้าดังแล้วอย่าลืมตัว เขาให้แล้วเก็บไว้ไม่จำเป็นต้องพูด ว่าเอาไปให้คนอื่นเหมือนความหวังดี เขามันไม่ต้องการ ใช่ถูกต้องไม่เห็นค่าคนที่เขาให้ อะไรคิดไม่เป็น กูเกลียดชิบหาย กูอยากเห็นมึงดับจัง กูอยากจะดูหนังหน้ามึง ว่ามึงจะบีบน้ำตาอีกไหม แต่น้ำตาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมึงไม่ได้ ในเมื่อเขาหมดใจกับมึงแล้ว พญาครุฑเขาให้คุณด้วยใจ แต่คุณกลับเอาไปให้คนอื่น แต่ถ้าผมเป็นผู้ให้ ผมก็เสียใจนะ ที่ให้คนอื่นต่อ